สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับเจ้าคุณปู่เด้อ เจ้าคุณปู่อยู่บ่อไหนอยู่บ่อเก่า บ่อที่ขุดลึกๆนะพี่น้องนี่บ่อนี่แต่น้ำเต็มแล้วเด้อตอนนี้ มาอีกทีน้ำเต็มแล้ว ว่าจะมาดูเจ้าน้องใหม่ น้องใหม่สตาร์ทไม่ติดเมื่อกี้กระตุกติดแล้วแต่ดับ ดับเพราะว่าไม่เห็นเกียร์ว่างไง แต่ดวงตัวนี้ลึกๆเลยพี่น้องนี่ไม่ใช่ไม่ลึกเลย อยู่กับเจ้า น้องอุ้ย น้องอุ้ยขอนแก่นเด้อไม่ใช่อุ้ยสารคาม ไม่รู้กี่เที่ยวด้วยวันนี้เพิ่งมา โอ้แดดฮ้อนแห้งพี่น้องเลย เบิ้งไอ้เบิ้งเบิ้งแปลงหน้าที่คุณปู่แกหลอกเลยน้ำเต็มไปแล้ว แกยังไม่เก็บงานให้เขาเลยน้ำเต็ม กระตุกใหม่ด้วยลูกพี่ถอยดันเขาเลยไป เอาแค่เดียวกระตุก เอาแค่เดียวกระตุก เดี๋ยวรอคันนี้กระตุกด้วยอุ้ยรอก่อนอุ้ย ถอยดันรถแค่นั้นแน่น แมน ว่าที่เขาว่าที่เขาแก้ว่างแล้วลงจากรถจะเด่น
มันคือเกียร์อะไรวะนี่
มันถือมันถือเกียร์ไหนว่าปล่อยขาดดับอึกบนเนาะ ถอยดันเลย
แพงบ่
เฮียง
ลูกล้อคนเรา
<laughs> ในการในการ อ่ะถอยกระตุกทีนี้ เดี๋ยวกระตุกเดี๋ยวกระติด เกียร์สามลูกพี่เกียร์สี่ว่าติดดอก
มาโหนดมา
อาโนดมาพอดี
เดี๋ยว ตำดากแล้วก่อน
ไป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  ไป อีกอีกอีก อีก เอ้ย ไป ตีไปลูกพี่มันจะหอดบ้านก้อนได้น่ะนะ
เอาแล้วก็อยากกินหยัง
ติดไป อ่ายังไม่ติด เดี๋ยวเดี๋ยว มันหาเกียร์ไม่เจอหาเกียร์ว่าพอตี
เออที่แรกก็เขา
เอาไหมวะ เอาไปมา
ว่ามันถัดมาแดนรถมันห่างกัน
มาคุยมา มันบ่ติด เอาไหม เอาไหมไหมไหม ไม่ติดเลยจะไม่ติด เอาเกียร์ไหนลูกพี่เมื่อกี้นี่ เอาได้เบาด้วยอุ้ย ไป เออ ไปลูกพี่ เยี่ยม เยี่ยมลูกพี่ เอามันคือบ่ติดลูกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ติดบ่ติด เอาเกียร์ เอาเกียร์สามไหมลูกพี่
เกียร์จีมันขึ้นกับทุกอะไรวะเนี่ย
เอาเกียร์สามเกียร์สาม
รถไปไรมันกระตุกเกียร์เลยตุกเกียร์นึงน่ะ
เกียร์หนึ่งก็ได้เกียร์สามก็ได้
ฮัดมันเลื่อน
เกียร์เกียร์หนึ่งเลย
เอาโอ้เกียร์สูงมันปกติ
แม่เราเกียร์หนึ่ง
เกียร์นึงเกียร์สองก็ได้
เอาดูเอา ประตูเกียร์สี่เลยเอาเกียร์หนึ่งเกียร์สองพอมันยังบาด
บ่แม่นเทเลอร์
เนี่ยเท่เท่เลยกับเกียร์ต่ำก็ได้
เออเทเลอร์จุก
เอาเถอะมา เอาเกียร์หนึ่งเกียร์สองก็ได้ลูกพี่เพราะมันเกียร์ถอยก็ได้ มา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 ครั้งที่สามเด้อ <laughs> เอาเกียร์สองพ่อ อ่ะ บิดกุญแจซอยผมได้ เลย เอาไป เลย เหยียบคาดได้ไหมล่ะ เหยียบคาดซะก่อน
มาแล้ว
มามา ไป เออ เรียบร้อย โอ้โห ยกล้อติลูกพี่ ชาร์จแบตก่อนเด้อ ไปไปตักดินให้ป้าโนดก่อน <laughs> มา โอ้ย โอ้ย อ๋อเอาไปไหนแล้วมันสิจมลูกพี่ หาเกียร์ว่างมันพอแล้วกันเด้อ ระวังถือเกียร์ระวังถือเกียร์สองเด้อดับหรือเปล่า เออ <laughs>
ปิดแอร์ไว้ป้าโนดว่าปิดแอร์ไว้
ปิดแล้วแอร์ไม่ได้เปิดหรอก โอ้ร้อนมากเด้อพี่น้องเด้อ
แสดงว่ากระตุกในเส้นหนึ่งกับสอง
แม่ก็นึกจะสองจะสามพ่อ
สามเกียร์สามเรียนอย่างเดียวเพราะก็กระตุก
อืม รอบมันสูงเกิน รอบมันสูง
บ้านหัวบึงกับปากตาพ่อพ่อนักก่อน
พออยู่บ้านเราอุ้ยก็ราคา
เดี๋ยวไปที่ก่อน
นะไปตักดินต่อก่อน ใส่คือว่าลูกน้องสิมาขับ หัวนอกอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อหัวนอกอย่างดีเด้อแต่แอร์ไม่เปิดเด้อคุณ หัวนอกเรื่องเรานี่แอร์แอร์กลางนี่เด้อคุณ แอร์กลางแอร์ก็มีวัดมีวัดปูซ่องแต่ว่าหูคนบ่เปิดเนี่ย อุ่นเสียเสียอยู่แอร์เลย ตาเรานับเที่ยว เดี๋ยวเที่ยว สามสิบ ตาแกนับเที่ยวอยู่แล้วมาดูรถแมคโครกันเรา ไปจัดไปคุณปู่ เจ๊เกี่ยว
แปด
ที่แปด มาจากงงมาเลยแค่จะจอดรถซ่อมรถกระพอง
ไม่ได้ซ่อมแต่ว่าค่าลูกน้ำไก่
นี่ดิ
ค่าไก่ตี
รถแมคโครดิ ซ่อมรถแมคโครดิน้ำมันเต็มร้อยนี่
มันก็ว่าเป็นสนิมนี่ละ
<laughs> โอ้ไปเนาะ
ช่วงล่างดี
เราฟังฟังสาวหนวดละวาเด้อ อืม ฟังผู้ชำนาญการแล้วว่าว่าได้ก็ป้าว่าได้ก็
ช่วงล่างมันจึงดีบ่เขาติดสนิม
ว่าได้ก็ เออ
ให้พยายามย่อยๆไว้
มันน้ำเครื่องโอบไปเห็นป่ะ ของป้าคือพ่อโอบเป็น นะ
จบแล้ว
โอบแล้วเจ้ บอกแต่รถปืนโอบผู้เจ้าของก็บอกโอบเพื่อกัน งานเที่ยวเด้อไม่ใช่งานเหมาดินที่สวย ตรงนี้ลึกเยอะพี่น้อง เดี๋ยวแกขุดตรงนี้ไปแล้วเอาดินตรงนี้มาใส่แทนเอาดินมาใส่แทนดินเนี่ยดินมาใส่แทน ดิน เขาจะบ่เอาดินเนี่ยนี่ไปเฮ็ดนี่เขาจะมาคือดินทรายเนี่ยนี่ ไปไปไป ดูโคตรแรงนะป้าโนดโคตรแรงไป นะบ่เหยียบคันเร่งก็ได้แล้วว่า แล้วแกไม่ได้เหยียบคันเร่งใช่ป่ะ ทำตูขี้ดินเด้อเด้อคนนี้ เอาที่นี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อร้อนเด้อ ตรงไหนลูกพี่แกจะเอารถดินไปลง ลูกแกเลิกงานหรือยังหนุนคันเร่งไฟฟ้าแก คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ
เย็นนี่เอาไปมาดับไปสตาร์ท